สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนนะคะอู้ยระเบิงบรรยากาศจ้ะ ฝนก็ตกดี ดีเลยดูใบไม้ร่วงก็ร่วงค่ะอีหลีผุนทั้งตกทั้งล้มทั้ง ผุนผุนฟ้า ทั้งขีดหวดป้าเห็ดปานไหนมันสิแกงจ้างปางออกเนาะขีดหวดป้าเห็ดสิอยากไปเก็บเห็ดแล้วจ้ะ มันลวกผักไปเอ็น ใส่เอ็นซุปน้ำไม่สมจ้ะมันนี่ว่าสิเอ็น ซุปน้ำไม่สมนะจ้ะนี่ผักเขาก็เหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องผักกาดหินจ้ะนี่ฤดูใบไม้ร่วงทับเบิดแล้วจ้ะนี่ โอ้ยบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงเนาะจ้ะเนาะมืดแล้วพุ่น ฤดูใบไม้ร่วงร่วงค่ะอีหลีพุ่น ล้มค่ะทั้งล้มทั้งฝนพายุเข้าค่ะทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ แปลงผักเขาก็ทำความสะอาดแล้วใบไม้ก็ร่วงลงมาผักกับหน้าหนาวก็พอปลูกได้กินอยู่จ้ะก็มีผักเทียน ยังทนกับความหนาวก็มีสลัดนี่แหละ แล้วก็ผักกาดหินไทยนี่ นี่ ว่าสิลกไปคั่นส้มก็บ่ทันได้มีเวลามื้ออื่นก่อน ต้นหมอกต้นไม้ก็ทำความสะอาดแล้วก็หว่านผักซีลงไปอีกผักปังเขาก็ ใบกรอบดีดีเด็ดหน้าหนาว มื้อนี้ก็หว่านผักกาดไปอีกจ้ะผักกาดนี่ทนกับความหนาวอยู่จ้ะนี่ ต้นหอมก็ทนได้เนี่ยผักอีตูกับโหระพานี่คือว่าไปแล้วแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งต้นผักเคี้ยวข่อยอู้ยเคี้ยวม่วงแล้วจ้ะเคี้ยวม่วงกับเคี้ยวเขียว ก็จะเป็นอันอันสีม่วงก็จะเป็นเคี้ยวม่วงคักอีหลีงามคักอีหลีละเบิ่ง สิหาเมนูใส่ก่อนจ้ะนี่ ลกหอมก่อน ลกต้นหอมนั่นสิไปซอยใส่กับอัน ซุปหน่อไม้ส้มมื้อนี้ว่าสิ ว่าจะซุปหน่อไม้ส้มเนาะค่ะซุปหน่อไม้ดอง พอได้ กินอยู่จ้ะผักทนหน้าหนาวหมู่บ้านนี่ก็ลกผักกาดก็จ่อนไปใส่แกง หมูสามชั้นลมควันใหม่ๆล้นทับหมดแล้วแต่ว่าพวกผักกาดกับบ้านอยู่จ้ะนี่ ต้นหอมสะระแหน่ก็ยังยังอยู่ใบขาวตองมะพริกก็ยังอันนี้ไปบ่ได้นี่หนาว ผักกาดที่นี่ก็ยังยังอยู่จ้ะ โอ้ยคันสีนี่สีอันนี้เลยเนาะนี่เนาะ เขียวม่วงนี่ สีม่วงไปน้ำแบบว่าบ่มีแดดก็คือม่วงไปเลยหนาแซ่บเด้อจ้ะนี่ พุ่นนอมันกำลังขึ้นกับแหนงมันบ่แม่นนอมันแหนงมัน เขียวม่วงกับเขียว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 อยู่พุ่น ผักเปลี่ยนก็ทนหนาวเลยอยู่จ้ะ ก็ได้กับใบมันอันนั้นคันหนาวคำก็ทนบ่ได้ เดี๋ยวมื้อหลังจังสิมาเก็บผักกาดหินนั่น ไปคั่นส้มนะจ๊ะแต่มื้อนี้สิอั่น สิลกไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มก่อนจักหน่อย ต้นนี่ไง มื้ออื่นจะค่อยสิมาลกไปคั่นส้ม กาดหินเขาก็ได้ บู๊ด บรรยากาศพุ่น ลมฝน พัดพี่น้องเอ้ยมืดแล้วมืดไว้ไว้ไข่เข้าหน้าหนาว มืดไว้ยามเช้าไปเฮ็ดงานกะ ยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานก็มืดเด้หกโมงเจ็ดโมงเนี่ยเจ็ดโมงเช้าก็มืดดาวเรืองก็ยังทนหนาวได้อยู่จ้ะ ดาวเรือง นี่ล่ะค่ะ แปลงผักเขาหน่อยๆพอได้ปลูกอยู่ปลูกกินจ้ะพี่น้อง หนาวแล้วฝนตกแล้วไปไปขึ้นไปตำหน่อไม้ส้มกันค่ะ มาบัดนี้มาซุปกันค่ะพี่น้องอันนี้คือเนื้อปลาเนาะค่ะเนื้อปลาย่างไว้ สามีกินเหลือก็เลยมาตำใส่ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือพริกเนาะค่ะเนาะพริกเข้าเตาอบจ้ะ กับกระเทียมจ้ะ เอาปลาใส่ลงก่อน ปลาทอด เสียดายนะคะพี่น้อง ลูกเต้ากับฝรั่งกินเหลือเหลือตอนนึงก็เลยเสียดายก็เลยมาจุบใส่หน่อไม้ส้ม อาหารการกินอยู่ต่างแดนดัดแปลงกินเอาจ้ะ อันนี้คือหน่อไม้ส้มเอามาจากบ้านเขาเนาะจ้ะจากไทยแลนด์เนาะค่ะเนาะนี่อ่อนๆต้มเด้อจ้านี่ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยเลยจ้ะ ส้มพอดีจ้ะอีแม่เราเฮ็ดจ้ะ อีแม่เราเฮ็ดก็ได้เอามาน้ำใดมาน้ำอยู่ ขวดสองขวดจ้าซุปง่ายๆแบบบ้านๆนี่แหละจ้ะ ชูรสจ้ะ ผงแซ่บผงนัวผงวิเศษ บ่ใส่กับบ่แซ่บ ขาดชูรส น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำต้มสุกลงไปจักหน่อยโอ้ น้ำต้มสุกลงไปน้ำจักหน่อยจ้ะพี่น้องเพื่อบ่ให้มันแข็งเกินไปนะจ้ะ น้ำร้อนทำเองจ้าจักหน่อยจ้ะ ซุปแบบง่ายๆอยู่ต่างแดนจ้ะ เพราะว่าเขาใส่เนื้อปลาไปแล้วมันสิแข็งเกินนะ อืม เอาอีกจักหน่อย ซุปใส่เนื้อปลาพอให้มีความนัวเนี่ยเนาะค่อยสิเป็นแต่หน่อไม้ส้มซื่อๆก็มักกินคือกันจ้ะแต่ว่า เสียดายปลานะ ซิมจ้ะ จาง ใส่ปลาแดกจักหน่อย แล้วก็น้ำปลาอีกนิดหนึ่งจ้ะ อืมพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มอ่อนๆบาดเฮาเนาะค่ะ สุดท้ายท้ายสุดจ้ะ ใบหอมต้นหอมสะระแหน่จ้า เพิ่มความหอมจ้ะ อืมมันหอมขึ้นมาทันที ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ซุปหน่อไม้ส้มจ้าแซ่บๆซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะ นี่ บ่เผ็ดก็กัดพริกแก้มเอาค่ะแต่ว่าซุปหน่อไม้ส้มนี่บ่ต้องให้เผ็ดจ้ะ มันเผ็ดแล้วมันบ่แซ่บ ตามความชอบเนาะจ้ะเนาะ นี่โอเคค่ะไปกินกันเลยจ้า